จัดอันดับทีวีมี Facebook แล้ว มีสาระมากมายที่น่าสนใจนอกจากช่อง YouTube ของเรา ลิงก์ Facebook จะอยู่ใต้ล่างคอมเมนต์วิดีโอนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ 7 สัญญาณที่บ่งบอกว่าผู้หญิงชอบคุณ 1. สัมผัสตัวคุณ หากคุณมีบทสนทนากับผู้หญิง และเธอเริ่มสัมผัสแขนคุณหรือขาก็ตาม นั่นเป็นสัญญาณชี้ว่าเธอชอบคุณ หากว่าเธอปัดเสื้อคุณบ่อยๆ นั่นไม่ได้หมายความว่ามีเศษดินเปื้อนเสื้อคุณอยู่ มันหมายความว่าเธอชอบคุณนั่นเอง ผู้หญิงจะหาเหตุผลเพื่อที่จะสัมผัสคุณบ่อยๆ หากว่าพวกเขาชอบคุณจริงๆ เธอจะพยายามทำเหมือนว่าเป็นเรื่องบังเอิญ อย่างไรก็ตาม มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ เธอกำลังบอกคุณเป็นนัยๆว่า คุณสามารถชวนเธอไปเดทได้นั่นเอง 2. เธอไม่ชอบใจเมื่อคุณจีบผู้หญิงคนอื่น หากผู้หญิงที่ชอบคุณ เธอจะไม่ชอบที่จะเห็นคุณจีบสาวๆคนอื่น ถ้าคุณกำลังจีบผู้หญิงแล้วก็ ถึงแม้ว่าไม่ได้มีความรุนแรงใดๆ ผู้หญิงบางคนจะเปิดเผยให้เห็นชัดเจนเลยว่า เธอโกรธเพื่อให้คุณรู้ว่าการจีบนั้นมันไม่โอเคกับเธอ เพราะเธอชอบคุณอยู่ นอกจากทำตัวเงียบและสงวนท่าทีไว้ ผู้หญิงบางคนจะปลีกตัวออกจากกลุ่ม เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เธออยากจะเห็น หากผู้หญิงโกรธเพราะคุณกำลังจีบสาวอื่นอยู่ นั่นอาจหมายถึงเธอชอบคุณอยู่นั่นเอง 3. พยายามพูดคุยด้วย เมื่อผู้หญิงชอบคุณ เธอจะตื่นตัวที่จะมีบทสนทนากับคุณ เมื่อการพูดคุยเริ่มขึ้น เธอจะเข้าไปมีส่วนร่วมกับบทสนทนานั้น ยิ่งเธอพูดคุยมากเท่าไหร่ เธอจะยิ่งรู้สึกสบายใจมากขึ้นเท่านั้น เมื่อบทสนทนากำลังดำเนินไปในหลากหลายทิศทาง ครั้งแล้วครั้งเล่า เธอจะอยากพูดคุยต่อไป ให้นานเท่าที่เธอจะทำได้ 4. เธอจะหัวเราะในสิ่งที่คุณพูด เมื่อผู้หญิงชอบคุณ เธอจะหัวเราะไปกับสิ่งที่คุณพูด แต่นั่นไม่ได้หมายความว่า เธอกำลังหัวเราะเยาะคุณหรอกนะครับ มันหมายความว่า เธอกำลังหัวเราะไปกับคุณต่างหาก ถ้าเธอหัวเราะมากพอสมควร มันจะนับว่าดีกว่าการหัวเราะแค่เพียงคิกคัก หากว่าคุณทั้งสองหัวเราะไปด้วยกัน มันจะดียิ่งขึ้นไปอีก ถึงแม้ว่ามุกตลกของคุณจะแป๊ก เธอก็จะหัวเราะหากว่าเธอชอบคุณจริงๆ 5. ภาษากายของท่านั่ง หากผู้หญิงไม่ได้สนใจคุณ เธอจะนั่งพิงอย่างสะดวกสบายในเก้าอี้ของเธอ ด้วยขาที่ไขว่ห้างอยู่ หากว่าเธอสนใจ เธอจะเขินอายมากขึ้น และมันจะยากสำหรับเธอที่จะทำตัวสบายๆ เธอจะนั่งเข่าชิดกัน โดยข้อศอกจะแนบชิดกับหัวเข่า ครั้งต่อไปที่คุณไม่แน่ใจว่าผู้หญิงชอบคุณหรือเปล่า ให้ตรวจดูภาษากายในตอนที่เธอนั่งกับคุณอยู่ 6. เธอบอกใบ้บ่อยๆว่าเธอโสด หากผู้หญิงชอบคุณ เธอจะเริ่มทิ้งคำใบ้เป็นนัยๆว่าเธอโสดอยู่ เธออาจไม่บอกตรงๆ แต่เธอจะพูดในสิ่งที่แน่ใจแล้วว่าคุณจะรับรู้ได้ เธออาจจะพูดถึงการเลิกรากับรักเก่าของเธอ หรือพูดความจริงที่ว่าเธอเป็นเพียงเพื่อนคนเดียวในกลุ่มที่ไปดูหนังโดยไร้คู่เดท เธอจะทำแบบนี้บ่อยครั้ง เพื่อให้คุณถามเธอว่าโสดหรือเปล่า รวมถึงชวนเธอไปออกเดท 7. ติดตามคุณในโลกออนไลน์ ผู้หญิงจะไม่เฝ้าดูคุณในโลกออนไลน์ หากเธอไม่สนใจคุณ ถ้าคุณได้รับคำขอเป็นเพื่อนจากเธอ และในทันทีนั่นเอง เธอกดถูกใจรูปและความคิดเห็นของคุณ หรือแม้แต่ status ทั้งหมดของคุณ นั่นเป็นเหตุผลที่หมายความว่า เธอชอบคุณอยู่ ผู้หญิงจะไม่ใช้เวลามากมายขนาดนั้นในหน้าเพจของผู้ชาย ยกเว้นแต่เธอชอบเขาจริงๆ และอยากได้อะไรที่มากกว่านั้น หากคุณเริ่มได้รับข้อความส่วนตัวจากเธอ คุณยิ่งมั่นใจได้เลยว่า เธอชอบคุณอยู่ และนั่นเป็นเวลาที่ควรจะชวนเธอออกเดทได้แล้ว อย่าลืมกดไลค์เพจ Facebook และกดติดตามช่องจัดอันดับทีวี และเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าให้เร็วที่สุดครับ